อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทบทวนพยัญชนะก่อนนะคะ ที่นักเรียนได้เรียนไปเนาะ ยี่สิบสาม ตัวนะคะ ส่วนวันนี้เราจะเรียนสระเพิ่มนะคะ พยัญชนะในภาษาจีนเนี่ย ที่เรียนเรียนไป อ่ะ ทบทวนก่อนนะคะ ปัว พัว มัว ฟัว เต เท เน เล เก เค เฮ จี ชี ซี จื ชื่อ ชื่อ รือ อันนี้ยิ้มนะ จื ชื่อ ซือ อี และ อู นะคะ อันนี้ก็เรียนไปหมดแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นการทบทวนนะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือในส่วนอันนี้นะคะ 汉语的韵母汉语的韵母สระในภาษาจีนนะคะ 韵母คือสระนะคะ วันนี้จะเรียนทั้งสองส่วนเลย ทั้งสระเดี่ยวและสระผสมนะคะ อ่า เริ่มกันที่单韵母สระเดี่ยวนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ ดูเลยนะคะ สระเดี่ยวเนี่ยมีอยู่หกตัวนะคะ สระเดี่ยวมีอยู่หกตัว เอ่อ นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะ ออกเสียงตามเราซื้อนะคะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งนะคะ R R R อ่า ตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่า R เนาะ อ้าปากให้กว้างๆนะคะ อ้าปากให้กว้างๆ ตัวต่อไปตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองตัวนี้ <clears throat> O O O อ่า ตัวนี้นะคะ ปากก็จะกลมๆนะคะ ปากจะกลมนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไป อ่า ห้ามจำสลับกับภาษาอังกฤษนะคะ อืม มันไม่เหมือนกันนะลูก ตัวต่อไปนะคะ สระตัวนี้ออกเสียงว่า เออ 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 อ่า ตัวนี้จะออกเสียงว่า เออ นะลูกนะ ต่อไปนะคะ ตัวถัดไปนะคะ ตัวถัดไป สระตัวนี้ก็ชอบจำสลับกับภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนจำให้ได้นะคะ จำให้ได้ในภาษาจีนเนี่ยจำให้ได้ ตัวนี้จะออกเสียงว่า e e e อ่า ประมาณนี้เนาะ ไม่ยากนะคะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปจะออกเสียงว่า อู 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 นะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า อู นะคะ ไม่ ไม่ยากเนาะ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมมีจุดสองจุดนะคะ อ่า ตัวนี้ปราบเซียนนิดนึงนะคะ มีจุดสองจุด น่ารักน่ารักนะคะ คือออกเสียงว่าอะไรนะคะ จะออกเสียงว่า อื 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 อ่า นักเรียนห้ามออกเสียงเป็นภาษาไทยนะ ห้ามออกเสียงว่าอะวีอย่างเงี้ย ผิดนะคะ ถือว่าผิด ให้ออกเสียงออกมาเป็นคำเดียวคือ อื วิธีการคือทำยังไงนะคะ นักเรียนให้ทำปากจูไว้เหมือนออกเสียงคำว่าอูนะคะ อ่า ทำปากจูค้างไว้ อู แล้วทีนี้นักเรียนให้พยายามออกเสียง e นะคะ อ่า ลองดูนะคะ ทำปากจูก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม e e อ่า นะคะ e จะได้คำว่า e ออกมานะลูกนะ อ่ะ โอเค อันนี้คือสระเดี่ยวทั้งหมด หก ตัวนะคะ ทวนอีกรอบหนึ่ง R O E E U E นะคะ อันนี้คือ หก ตัว ทีนี้เราซื้อจะพาไปดูหน้าที่ แปด นะคะ หน้าที่ แปด นักเรียนเปิดไปหน้าที่ แปด เลยนะคะ หน้าที่ แปด เนี่ย มันจะมีกิจกรรมการออกเสียงอยู่นะคะ กิจกรรมการออกเสียง อ่า นักเรียนจะเห็นหน้าของคนคนเดียวกันนะคะ แต่อะไรที่ต่างกัน อ่า คือส่วนนี้ใช่ไหม รูปปากของเขาใช่ไหมคะ อ่า คือส่วนที่ต่างกัน เขาจะบอกอะไร เขาจะบอกว่าตัวนี้ออกเสียงอย่างนี้นะคะ แล้วลักษณะของปากจะเป็นอย่างไรนะคะ อย่างตัวแรกเริ่มเลยนะคะ ตัวแรก R R นะคะ ปากนี่เห็นไหม จะกว้างที่สุดเลย กว้างที่สุดเลยนะคะ อ่า ตัวต่อไป O โอ เห็นไหม ปากจะเล็กลงมาหน่อยนะ ปากจะกลมๆนะคะ ตัวต่อไปนะคะ เออ เออ เนี่ย อ่า ตัวนี้ยังไง ปากจะเป็นยังไง ปากจะเป็นเส้นตรง จะเป็นเส้นขีดนะคะ ต่อไป e e อ่า ตัวนี้ก็เป็นเส้นตรงเหมือนกัน แต่สังเกตนะคะ จะเล็กกว่าสระเออนะคะ อ่า และตัวต่อไปคือสระอู อู ก็คือปากเป็นไง ปากจูนะคะ ปากจู และตัวสุดท้ายจะปากเหมือนกับสระอูเลย ปากจูนะคะ แต่ยังไง เราจะออกเสียงไม่เหมือนกันนะ ไม่ ไม่เหมือนกันใช่ไหม อ่า จะออกเสียงว่า อี อี นะคะ ทีนี้ให้ดูจุดสังเกตนิดนึงว่ายังไง ว่าเขาเนี่ย เอ่อ เรียงสระเดี่ยวอย่างไรนะ เรียงจากปากที่กว้างที่สุดไล่ลงไปนะ ถึงแคบที่สุดนั่นเองนะคะ ถึงแคบที่สุดเนาะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคนะคะ เอาไว้ให้นักเรียนจำนะคะ โอเค ทีนี้วกกลับมานะ สระเดี่ยว วกกลับมาหน้าสระเดี่ยวนะคะ ทีนี้สระเดี่ยวเราได้เรียนรู้แล้ว หก ตัว เราจะมาที่สระผสมเลยนะคะ สระผสม เอ่อ <clears throat> สระผสมเนี่ยในภาษาจีนก็เรียกว่า ฟู่ยื่นหมู่ ฟู่ยื่นหมู่ก็คือสระผสมตามชื่อนะคะ เริ่มเลยนะ นักเรียนมันก็คือต้องเอามาผสมกันนะคะ เหมือนที่ชื่อเขาบอกใช่ไหม ทีนี้เราจะผสมอย่างไรนะคะอ่ะอย่างตัวแรกนะคะ อย่างตัวแรก ตัวแรกตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่าอะไรนะ ออกเสียงว่า R ใช่ไหมลูก R นะ ต่อไปตัวหลังพยางค์หลังนะคะ ออกเสียงว่าอะไร E ใช่ไหมคะ ออกเสียงว่า E นะคะ ทีนี้ R กับ E เราจะผสมกันอย่างไร วิธีการคือให้นักเรียนออกเสียงต่อกันนะคะ พูดต่อกันเร็วๆนะ ก็คือจะได้คำว่า R E R E R E I ได้คำว่า I อ่า เท่านี้เอง มันคือการลิงก์เสียงนะคะ มันคือการลิงก์เสียง I I เริ่มต้นด้วย R จบด้วย E นะคะ I อ่า I ได้คำนี้นั่นเองนะ ตัวต่อไปไหนลองซิ ตัวต่อไปนะคะ ตัวแรกคือสระ R ใช่ไหม ตัวหลังคืออะไรนะคะ คือสระ O เนาะ สระ O นะคะ ทีนี้นักเรียนลองลิงก์เสียงนะคะ R บวก O R O R O R O ได้คำว่า เอา นะคะ เอา อ่า เอา เริ่มต้นด้วย R จบด้วย O เอา อ่า แค่นี้เองนะคะ ก็ไม่ยากเนาะ ทีนี้ตัวต่อไป อ้าว เราซื้อมีตัวใหม่มานะ ตัวหน้ารู้แหละ R บวกกับตัวหลังอะไรล่ะ อ่า ทีนี้จดนิดนึงนะคะ ข้างบนนี้ตัว N เท่ากับตัวนอหนูนะคะ ตัว เอ็น จี เท่ากับตัวงองู อันนี้ไม่ยากเนาะ ภาษาอังกฤษก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้รู้ละ R ตัวหน้า R ตัวหลังตัว N เท่ากับตัวนอหนูก็จะได้คำว่า อัน อ่า ได้คำว่า อัน นะคะ ก็ได้เนาะ ไม่ยากใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไป ตัวหน้าสระ R ตัวหลัง เอ็น จี คือตัวงองูก็เท่ากับสระอัง อ่า สระอังนะคะ ก็คืออัง อัง อังนะ ใครบางห้องก็ร้องเป็นเพลงโดเรมอนนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้นักเรียนเริ่มเข้าใจแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันที่แถวถัดไปนะคะ แถวถัดไป ตัวหน้าสระอะไรนะ สระโอ ใช่ไหม ตัวหลังสระอู ใช่ไหมคะ สระอู โอ กับอู จะได้คำว่าอะไร พูด ลองพูดต่อกันเร็วๆนะคะ โอ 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 อู โอ อู โอ ได้คำว่า โอ ถ้าเขียนเป็นภาษาไทยอาจจะต้องเขียนอย่างนี้นะ โอ โอ อ่า ประมาณนี้นะคะ ต่อไป ตัวต่อไปนะคะ ตัวหน้าสระโอ ตัวหลัง เอ็น จี ตัวงองู ใช่ไหมคะ ตัวงองู ได้คำว่า อง อ่า ไม่ต้องโองขนาดนั้นนะ ไม่ต้องยาวนะคะ สั้นๆพอ อง อ่า ไม่ยาก ต่อไปไหนฝึกสะกดนะคะ ฝึกสะกด ต่อไปตัวหน้าสระ สระเออ ใช่ไหม ตัวหลังสระอี เออบวกกับอีจะได้คำว่า ลองพูดนะคะ เออ อี เออ อี เอย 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 ได้คำว่า เอย อ่า ได้คำว่า เอย เอย นะคะอ่ะทันไหมทันไหม อ่ะโอเคเนาะต่อไปนะคะต่อไป อ่าตัวต่อไปตัวหน้าสระอะไรนะสระเออ ตัวหลัง นะคะ ก็คือตัว นอหนูเนาะอ่า เออบวกกับตัวนอหนูเป็น เอิน เอิน อ่าแค่นี้เท่านี้เองนะคะไม่ยากเนาะ ต่อไปนะคะตัวหน้าสระเออเหมือนกันเลยนะคะ ตัวหลัง ng เท่ากับตัว งองูใช่ไหมคะ อ่าจะได้คำว่า เอิง เอิงอืมเท่านี้เองนะลูก ต่อไปนะคะตัวนี้อ่ะเมื่อยลิ้นนิดนึงตัวหน้าเออใช่ไหมตัวหลังตัว R ตัว R นี้นะคะมันก็เหมือนพยัญชนะแหละลูกอ่ามันก็คือต้องม้วนลิ้นใช่ไหมคะอ่ามันจะได้คำว่าเออ เออ อ่าประมาณนี้นะคะ เออ เออที่นักเรียนใช้พูดกับเพื่อนนะลูกเออประมาณนี้นะคะ ต่อไป นะคะ ต่อไป อันนี้ก็ไม่ยากเช่นเดียวกันตัวหน้าสระอะไรคะ ตัวหน้าสระ e ใช่ไหมคะตัวหน้าสระ e เขียนไว้ก่อนอ่ะ ตัวหลังสระอะไรเนาะสระ u ใช่ไหมคะ e กับ u ลิงก์เสียงกันได้อะไร e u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  อ่าได้คำว่า u u ใช่ไหมคะอ่าประมาณนี้ต่อไป อ่ามาถึงตัวนี้แล้วนะคะอันนี้คือสระพิเศษของเราในวันนี้นะคะ เน้นให้เขานิดนึงให้เกียรติเขานะคะ อ่า สระพิเศษ ในตารางนี้จะมีอยู่สองตัวนะคะมีอยู่สองตัว มีตัวนี้และก็ตัวนี้นะคะมีสองตัวนี้เท่านั้น พิเศษอย่างไร พิเศษอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราซื้อจะมาบอกนะคะ พิเศษคือ ไอตัวหลังที่เห็นเนี่ย ที่นักเรียนอ่าคิดว่ามันออกเสียงว่าเออเนี่ยมันไม่ใช่ อะไรเราซื้อเพิ่งเรียนมาใช่ไหมคะมันไม่ใช่มันคือ มันคือตัวเออใส่หมวกพอมันใส่หมวกปุ๊บมันจะออกเสียงว่าเอ มันไม่ได้ออกเสียงว่าเอออีกต่อไปนะคะ อ่าทีนี้เอ้าจะรู้ได้ยังไงเราซื้อว่ามันจะเอหรือจะเออ ให้สังเกตนะคะ ไอตัวที่ออกเสียงว่า เอ เนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังนะคะมันจะอยู่ข้างหลังแต่เออเนี่ยเห็นไหมอยู่หน้าหมดเลยนะอยู่หน้าหมดเลยอ่าประมาณนี้เนาะอ่าใช้วิธีการสังเกตเอาละกันนะคะ อ่ะ ทีนี้รู้ละ มันออกเสียงว่า เอ แต่หมวกมันไม่ได้ใส่นะ มันละหมวกไว้ เพราะฉะนั้นเราลองสะกดมันดูนะคะ ตัวหน้า e บวกกับ a e a e a e a อ่า ถูกต้องนะคะ ได้คำว่า e e e อ่า ใช้ได้ ต่อไป ต่อไปนะคะ พยัญชนะ เอ้ย พยัญชนะ ไม่ใช่ สระตัวหน้าคือ e ใช่ไหม ตัวหลังคืออะไรนะ คือ r เนาะ r e กับ r e r e r นะคะ e r นะคะ อ่า ได้คำว่า ear เนาะ ear ประมาณนี้ แต่ก็พยางค์หลังนี่ก็พยายามอ้าปากให้กว้างๆนะคะ ear ear วงเล็บมีสระอา อ่า ประมาณนี้นะคะ ต่อไป อันนี้ก็ไม่ยาก ตัวหน้าอะไรนะ เหมือนเดิมนะคะ e ตัวหลังตัว n เท่ากับตัวนอหนู อ่า ไม่ยากละ ออกเสียงว่า in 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 อ่า เหมือนภาษาอังกฤษเลยใช่ไหมคะ เนาะ ต่อไป ตัวต่อไป ตัวหน้า e ตัวหลัง ng เท่ากับตัวงองู ก็ออกเสียงว่า อิง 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 นะคะ อ่า ง่ายๆ เนาะ ง่ายๆ ต่อไป เหลือแค่อีกสองบรรทัดนะคะ ชิวๆ อ่ะ นักเรียนดูเลยนะคะ นักเรียนดูตัวหน้าคือสระอู ใช่ไหมคะ สระอู บวกตัวหลังสระอะไร สระอี เห็นไหม มันสลับกันนะคะ อ่า ตัวหน้าสระอู ตัวหลังสระอี อูกับอี รวมกันได้คำว่าอะไร อู อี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  อุย ได้คำว่า อุย ไม่ใช่อุยนะ อุยนะ อุย นะคะ อ่า อุย นะคะ อ่า ประมาณนี้เนาะ อุย นะคะ เริ่มต้นปากด้วยสระอู จบท้ายด้วยอี อุย อ่า ประมาณนี้ ต่อไป ตัวหน้าสระอู บวกตัวหลังสระโอ อูกับโอ อูโอ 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 ก็คือ อูโอ อูโอ นั่นเองนะคะ อูโอ อ่า ประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะคะ ต่อไป ตัวหน้าสระอู ตัวหลังสระ อา อู อา อู อา วา วา ก็ได้คำว่า อูวา นะคะ อูวา หรือว่า เอ่อ คล้ายๆกับคำว่า อัว คล้ายๆนะลูก แต่ไม่ใช่ ซะทีเดียวนะ อัว นะคะ ต่อไป ตัวนี้อะไรนะ เหมือนเดิม อู ตัวหลัง ตัวนอ หนูนั่นเองนะคะ ก็ได้คำว่า อุน อุน นะคะ อุน เออ ประมาณนี้ ต่อไป อ่า ถึงตัวพิเศษของเรานะคะ เอ่อ ตัวหน้ามันสระอะไรนะ ตัวหน้ามันสระ อี ใช่ไหมคะ ตัวหน้าสระ อี ตัวหลังสระ เอ อี กับ เอ เป็น เย อ่า ถ้าเขียน อี กับ เอ เป็น เย เย อืม เย อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็คือ ยี ใช่ไหม ยี บวกกับตัวนอหนู จะได้คำว่าอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ยี กับตัวนอหนู ก็จะได้คำว่า ยิน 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 อ่า ประมาณนี้ ยิน นะคะ อ่ะ อันนี้ก็ทั้งหมดของสระผสมโห เราซื้อจะจำได้ยังไง บ้าเปล่า ไม่ได้ให้จำนะจ๊ะ ไม่ได้ให้จำ ไอ้ ไอ้ที่ให้จำคือไหน อ่า คือสระเดี่ยวหกตัวนะคะ สิ่งที่สระผสมต้องการคือนักเรียนสามารถสะกดมันได้นะคะ สามารถสะกดเขาได้นะลูกนะ อ่า ทีนี้มาดูส่วนที่เพิ่มเติมนะคะ ส่วนที่เพิ่มเติม ไม่แน่ใจว่าจะมีคนถามหรือเปล่า ซื้อบอกเลยนะคะ เพิ่มเติมคือนักเรียนอาจจะเจอในชีต บางคนเปิดชีตดู โอ้ มันไม่ได้มีเฉพาะที่เราซื้อสอนนี่ใช่นะคะ บอกแล้วว่าตรงนั้นไม่หมดนะคะ มันมี เอ่อ สระผสม สามตัวก็มี สี่ตัวก็ยังมีนะคะ เราจะทำอย่างไรกับมันนะคะ นักเรียนก่อนอื่นนะ นักเรียนแยกก่อน ส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองนะคะ อ่า ให้เห็นชัดเจนก็คือ นี่คือส่วนที่หนึ่ง นี่คือส่วนที่สองนะคะ ส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองแยกกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วทำไงต่อ ให้เวลาสะกดนะคะ ให้เราสะกดอย่างนี้ ตัวหน้า e บวกตัวหลัง อ่ะ ตัวข้างหลังอ่ะ คือเราสะกดจากข้างบนนี้แล้วใช่ไหมอ่า ได้คำว่าอะไร ได้คำว่า เอา ใช่ไหมคะ ทีนี้เรากลับมาดูได้ e ละ อ่า ตัวนี้ก็คือ r กับ o นี่คือเอา เอา นะคะ ทีนี้เราลองอ่านดู e กับ r รวมกันได้อะไร ลิงก์เสียงกันได้อะไรนะคะ e r e l e l e l ได้คำว่า เอียว อ่ะ แค่นี้เองนะลูกนะ แค่นี้เองนะคะ อ่ะ มาดูตัวที่สองนะ ตัวที่สอง อ่ะ ก่อนอื่นทำไงนะ อ่ะ ยึดหลักตัวหน้าคืออะไร และตัวที่ที่เหลือข้างหลังให้มัดมันรวมกันนะคะ อ่ะ ตัวหน้าคือ e ใช่ไหม ตัวหลังคืออะไร สามตัวนี้ออกเสียงว่าอะไรนะ อ่า e และ ถ้าจำไม่ได้ก็ต้องสะกดใหม่นะคะ ข้างหลัง r บวกกับ ng คือตัวงองูใช่ไหม อ่า ก็ได้คำว่าอังใช่ไหมคะ ตรงนี้คือสรุปคือ e บวกกับอัง จะได้คำว่า e อัง เอียง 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 ได้คำว่า เอียง นั่นเอง เออ เป็นไง พอได้ พอได้ไหม เชื่อว่าพอได้นะคะ อ่ะ ต่อไป ต่อไปอีกตัวหนึ่งแถมนะคะ แถม เราทำไง หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง ยึดไว้ ตัวที่เหลือมัดรวมกันนะคะ มาดู ตัวหน้า และส่วนที่เหลือ อ่า ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามีคนจำได้หรือยังนะ จำได้หรือยังนะคะ อ่า ตัวหน้า e บวกกับตัวหลัง ตัวหลังคืออะไร สระ o บวกกับตัว ng คืององู อ่า ก็คือองนั่นเอง องนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ e บวกอง ไหนลองลิงก์เสียงนะคะ e อง e อง e อง ได้คำว่า e อง e อง นะ แค่นี้เองนะคะ อันนี้คือสระผสมนะคะ ที่ก็ไม่ได้ง่ายนะ เพราะมันมีเยอะเนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้ยากนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนได้ในส่วนของ เอ่อ ในส่วนของสระเดี่ยวแล้ว แล้วก็นะคะ นักเรียนจะสามารถเอาไปต่อยอดได้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ